รอคอยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังการประกาศผลนะครับ นี่เลยคุณมินเรายังมีอีกไฮไลท์พิเศษครับ
อุ้ยต้องบอก
เรียกได้ว่าเป็นการแสดงโชว์การบรรยายธรรมจากน้องๆที่เรียกว่าเป็นน้องๆกลุ่มเด็กและเยาวชนทั้งนั้นเลย
คุณแจ็ค คุณแจ็คบอกก่อนวันนี้ไม่ใช่แค่ไฮไลท์เดียว
ครับ
ก่อนที่เราจะประกาศเรามีสองไฮไลท์ด้วยกันคุณแจ็ค
อ่ะสองไฮไลท์ครับ
สองไฮไลท์ค่ะไฮไลท์แรกเลยนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านพระอาจารย์ได้กล่าวไปแล้วนะหลวงพ่อได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าจะมีการบรรยายธรรมนะคะนี่คือหนึ่งไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้เลยท่านบอกว่าการบรรยายธรรมโดยน้องๆเยาวชนจะออกมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวเราจะได้ชมกันบนเวทีแห่งนี้นะคะและอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นหรือว่าไฮไลท์นั้นนั่นคือการขับร้องบทเพลงค่ะซึ่งก็เป็นนะคะในส่วนของนะคะการเรียบเรียงบทประพันธ์ซึ่งเป็นทำนองสรพัญญะค่ะคุณแจ๊คค่ะโดยท่านพระอาจารย์สมัคร
ครับผม ครับผม ครับ
อนาลโยนะคะและก็เป็นการดัดแปลงดนตรีเพื่อความบันเทิงคือให้เข้าถึงง่าย
ครับ
ให้ฟังง่ายเข้าใจง่ายโดยวันนี้เราจะมีนะคะอีกหนึ่งท่านที่จะมาขับร้องนะคะก็เดี๋ยวจะมาแจ้งแล้วกันว่าจะเป็นอาจารย์ท่านไหนนะคะซึ่งก็จะมาขับร้องในเพลงประวัติหลวงปู่มั่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกทีแต่ว่าลำดับแรกนี้นะคะจะเป็นน้องๆเยาวชนในระดับประถมศึกษาจะมาบรรยายธรรมทั้งหมดสามโรงเรียนด้วยกันนะคะ
ถูกต้องครับ สามโรงเรียนด้วยกัน
ใช่ค่ะคุณแจ๊คค่ะสามโรงเรียนด้วยกันนะคะซึ่งโรงเรียนแรกค่ะเป็นน้องๆจากโรงเรียนในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะซึ่งก็คือโรงเรียนอนุบาลน้องหญิงนะคะก็ผู้ที่จะมาบรรยายธรรมในวันนี้ค่ะได้แก่เด็กหญิงนันนภัทรกองพลและเด็กหญิงปวีธิดาศรีรับศรีนะคะซึ่งผู้ท่านผู้อำนวยการค่ะนะได้แก่ท่านอาจารย์พัชราทุมนันท์และครูผู้ฝึกสอนนะคะท่านอาจารย์รัตนาพรหนอแก้วถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเยาวชนของเราหน่อยนะคะมาในฐานะพุทธศาสนิกชนเลยนะคะโรงเรียนแรกกับอนุบาลน้องหญิงจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราสองคนจะส่งต่อช่วงนี้ให้กับน้องทั้งสองท่านเลย
ใช่ค่ะโอเคค่ะ
Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Nanapat Gongpon. My name is Pavitida Silapsi. Our, our school director is Miss Pachara Tumnan. Our school teacher is Miss Ratanaporn Nokaew. I am delighted to give a brief history of Luang Pu Man. Venerable พระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถระ also known as Luang Pu Man, the greatest Tudong Kammathan monk. Luang Pu Man was respectable monk for all followers and Buddhist people from the past up to present time.
He was born on Thursday, twenty January eighteen seventy in the years of God. His parents were farmers and their names were Nai Kham Duang and Nang Chan Kian Kaew. His birthplace was in Ban Kham Bong Khong Jiam Sub-District, Ubon Ratchathani Province. All his family was Buddhist. Luang Pu Man became a novice monk when he was fifteen. Then disrobed due to his duty to help parents run the farm. At twenty-three, he was ordained as a Buddhist monk on twelfth June eighteen ninety-three and was given the Pali name Bhuridatto, meaning wisdom giver. After became a monkhood, Luang Pu Man took serious Tudong practice with his teacher, พระอาจารย์เสา กนตสีโล at วัดเรียบ อุบลราชธานี Then พระอาจารย์มั่น went to Bangkok to study Dhamma at วัดปทุมวนาราม in nineteen fourteen for several years of practice. พระอาจารย์มั่นธุดงค์ or wander by himself in remote area in Thailand, Laos and Myanmar to seek deeper wisdom and progress further. His extensive technique for develop wisdom had led his disciples and lay people anywhere he went. พระอาจารย์มั่น had lived fifty-seven years in monkhood greatest behavior and meditation. At his old age, พระอาจารย์มั่น decided to settle at Udon Thani, วัดป่าหนองผือ He became seriously ill in November nineteen forty-nine and passed away on eleven November the same year. His funeral took place at วัดประสุทธาวาส สกลนคร Province thirty January nineteen fifty at the age of eighty. พระอาจารย์มั่น was honored the winner of UNESCO Peace Prize, which led to settle
ค่ะนะ คะ
Thank you.
ค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วย
ว้า ว
โอ้โห
Thank you so much นะครับจากโรงเรียนอนุบาลบ้านหญิงนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะอนุบาลบ้านหิน
คุณมินนี่เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห
โอ้โห เราในฐานะที่คนเกิดมาก่อน
เนี่ย คือจะบอกว่า
<laughs> รู้สึกถึงพลังเยาวชนคนรุ่นใหม่นี่แหละครับ ทุกท่านเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียง
อีก หนึ่งเซอร์ไพรส์ด้วยนะคุณแจ็ค
ถูกต้องครับ
เราไม่ได้เราไม่ได้บอกทุกคนนะว่ามาในบรรการบรรยายธรรมเป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะ
ครับ
นี่มาเป็นแบบนะคะ English version ด้วย
ถูกต้อง We would like to say you are very good นะครับ
โอ้ โห โอ้นะคะเก่งมากนะคะ genius มากเลยนะคะ
โอ้โห ดีมากนะครับ
เก่งจริงๆนะ นี่คือนะคะเป็นการแสดงถึงความสามารถและศักยภาพของเยาวชน
ถูกต้องครับ
ต้องบอกกันนะคะว่าน้องๆอยู่ในช่วงของประถมศึกษาตอนปลายเท่านั้น
ถูกต้องยังถือว่าพัฒนาต่อยอดได้อีกมากเลยนะครับ
ช่วงป ค่ะ ใช่ คือสำเนียงฟังอยู่นะ
ครับผม
accent ดีอยู่นะนะคะ
ถูกต้องนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ส่งเสริมนะคะกันต่อไปค่ะนี่คือศักยภาพของเด็ก
ถูกต้องครับ อย่างที่บอกว่าเนื่องจากเป็นการรับรองจากยูเนสโกแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ
ๆค่ะ
ร่วมกันครับ เราเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงฉะนั้นแล้ว หลังจากที่ประเทศไทยของเรา ช่วงหยุดจากยุควิกฤตของโรคระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
เราจะมีการเปิดประเทศแน่นอน และเชื่อเหลือเกินครับว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่ตอนนี้เป็นแรงขับเคลื่อน จะดังไกลไปในส่วนของระดับโลกแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเตรียม
ไม่แน่นะคุณแจ็ค ไม่แน่นะคุณแจ็คน้องอาจจะในอนาคตอาจจะมีโครงการไกด์อาสาพาเที่ยวชมอุทยานบึงบัว
ถูกต้องครับ
น้องอาจจะได้ใช้ภาษาอังกฤษในส่วนนี้นะ ให้คำแนะนำในส่วนนี้ไป
ครับผม
เราเห็นเลยนะอีกหนึ่งช่องทาง อาจจะเป็นไกด์ตัวเล็กคือเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัด เราจะเห็นมีไกด์อาสาสมัครนะคะที่เป็นภาคภาษาอังกฤษหลายที่ของเราอาจจะมีก็ได้นะคะไม่แน่อาจจะเจอน้องในอีกหมุมมุมมองไปนะคะนี่คือโรงเรียนแรกเท่านั้นค่ะ
อืม ครับผม อืม
ยังมีอีกสองโรงเรียนนะคะ ขออนุญาตเข้าสู่นะคะการบรรยายในโรงเรียนต่อไปนะคะโรงเรียนที่สองค่ะนะคะ
ครับคุณมีน
ซึ่งท่านนะคะพระอาจารย์ได้เอ่ยนามมาบ้างนะคะนั่นก็คือโรงเรียนบ้านเด็กวารินชำราบ
ครับผม
จังหวัด Ubon Ratchathani ท่านพระอาจารย์มีการกล่าว
ครับผม
มีการกล่าวยกย่องนะคะแล้วก็พูดถึงว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่บรรยายได้ดีนะคะ
ครับผม อ่า
เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะคะว่าจะบรรยายเป็นอย่างไร ซึ่งนะคะน้องๆจากโรงเรียนบ้านเด็กวารินชำราบจังหวัด Ubon Ratchathani นักบรรยายของเราขอใช้คำว่านักบรรยายแล้วกันนะคะ
ครับผม
นักบรรยายของเรามีสองท่านด้วยกันค่ะท่านแรกเลยเด็กชายณัฐวัฒน์บุตรดาวงศ์และนะคะนักบรรยายอีกหนึ่งคนค่ะ เด็กหญิงกฤตพรบุญยศ ซึ่งก็มีครูฝึกสอนนะคะครูผู้ฝึกสอนถึงสองท่านด้วยกันค่ะ อยู่ภายใต้การฝึกสอนของท่านอาจารย์วันเพ็ญพรหมดี ท่านอาจารย์สาวรักษ์สังกเพศนะคะ รวมไปถึงนะคะมีการควบคุมดูแลค่ะ โดยท่านผู้อำนวยการวิภาดาแก้ววิเศษ และท่านผู้จัดการโรงเรียนค่ะนะคะท่านอาจารย์กาญจนาสุภวงศ์ค่ะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังการบรรยายของนักบรรยายตัวน้อยนะคะ ทั้งสองท่านกันเลย
ซึ่งตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมด้านข้างเวทีแล้วนะครับ
นะคะ
เมื่อท่านพร้อมแล้วครับเดิน
ตัวน้อยจริงๆคุณแจ็ค
โอ้โห
ตัวเล็กมาก เดี๋ยวก่อน
อ่ะมาตรงนี้ก่อนนะครับ
โอเคทุกคนคะตัวเล็กแต่เราเชื่อว่าศักยภาพเนี่ยเติบโตแน่นอน
ครับ
ปรบมือดังๆให้กับน้องหน่อยค่ะ
นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมชื่อ เด็กชายธวัฒน์บุตรดาวงศ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มาจากโรงเรียนบ้านเด็กวารินชำราบ
หนูชื่อเด็กหญิงกฤตพรบุญยศค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มาจากโรงเรียนบ้านเด็กวารินชำราบ ผู้อำนวยการนางวิภาดา แก้ววิเศษ ผู้จัดการนางกัญจนาสุภากง วันนี้หนูและพี่จะมาบรรยายธรรมประวัติหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ใครผิดถูกดีชั่วก็ตัวเขา จะ ของเราเพียงระวัง ตั้งถนอม อย่าให้อกุศลวนมาตอม ควรถึงพร้อมบุญกุศลผลสบาย บทประพันธ์นี้ถอดความมาจากหนังสือ ประวัติท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เป็นพระมหาเถระ สายวิปัสสนากรรมฐาน ที่พุทธศาสนิกชน ชาวไทยให้ความเคารพนับถือ เนื่องด้วยท่านเป็นผู้นำในการฟื้นฟู วงการพระพุทธศาสนาของประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้ง หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เดิมชื่อ มั่น แก่นแก้ว บิดามารดาชื่อ นายคำด้วง นางจัน แก่นแก้ว เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม ตรงกับวันแรม สี่ค่ำ เดือนยี่ ปีมะเมีย ณ บ้านคำบง ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันบ้านคำบง ขึ้นอยู่กับตำบลสงยาง จังหวัดอุบลราชธานี
ท่านเกิดในตระกูลชาวนา บิดามารดานับถือศาสนาพุทธ มีพี่น้องทั้งหมด เก้า คน ได้เข้าบวชเณรตอนอายุ สิบห้า ปี และได้ลาสิกขาออกมาตามคำขอของบิดา ตอนอายุ สิบเจ็ด ปี เพื่อช่วยงานทางบ้าน ต่อมาเมื่ออายุได้ ยี่สิบสอง ปี ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดศรีทอง อำเภอเมือง จังหวัด Ubon Ratchathani จากนั้นท่านได้ศึกษาในฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานกับท่านหลวงปู่เสา กันตสีโล ณ วัดเลียบ อำเภอเมือง จังหวัด Ubon Ratchathani หลังจากนั้นท่านได้ออกฝึกปฏิบัติธุดงคกรรมฐานด้วยตัวท่านเองตามลำพัง โดยธุดงค์ไปตามสถานที่ที่เป็นป่าเขา ถ้ำ เงื้อมผา ทางภาคเหนือภาคอีสาน บางครั้งท่านก็ธุดงค์ไปยังประเทศพม่า ลาว เมืองหลวงพระบางเป็นต้น ซึ่งในระหว่างธุดงค์ไปนั้น ก็มีคณะศิษยานุศิษย์เป็นจำนวนมาก ชื่อเสียงร่ำลือไปทั่ว มีประชาชนนับถือทั่วประเทศ
หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ท่านได้อาศัยอยู่ตามป่าตามเขา ตลอด ห้าสิบเจ็ด ปี ย่างเข้าวัยชรา จึงได้พำนักเป็นหลักแหล่ง ณ วัดป่าหนองผือนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ซึ่งช่วงนั้นท่านได้อบรมสั่งสอนศิษยานุศิษย์เป็นจำนวนมาก ชื่อเสียงร่ำลือไปทั่ว มีประชาชนนับถือทั่วประเทศ จนกระทั่งท่านอาพาธหนักเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และท่านได้มรณภาพลงอย่างสงบในเวลา สองนาฬิกายี่สิบสามนาที และคณะศิษย์ได้ร่วมจัดงานประชุมเพลิงสรีระสังขารของท่าน ณ วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ สามสิบ เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สิริรวมอายุได้ แปดสิบ ปี
หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เป็นครูสอนพระและนักปฏิบัติในเรื่องการทำสมาธิภาวนาตั้งแต่ขั้นต้นจนสามารถปฏิบัติได้จนสิ้นกิเลส ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ล้วนเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวไทยและทั่วโลกให้ความเคารพกราบไหว้ เช่น หลวงปู่หลุย จันทสาโร หลวงปู่ดุล อตุโล หลวงปู่ขาว อนาลโย หลวงปู่แหวน สุจินโน หลวงปู่ฟั่นอาจาโร หลวงปู่สิมพุทธาจาโร หลวงปู่ชาสุภัทโท หลวงปู่ศรีมหาวโร หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เป็นต้น หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ท่านได้แต่งตำราปริศนาธรรมชื่อ ขันธวิมุตติสมังคีธรรมะ นอกจากนี้ยังมีคำสอนอื่นๆอีกเช่น ผญาธรรมอีสาน เทศนาต่างๆ สามารถหาอ่านได้ตามตำราทั่วไป ตำราที่ท่านแต่งไว้ได้รับการเขียนและแปลเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลี ภาษาจีน ภาษาอินโดนีเซีย เป็นต้น
หลวงปู่มันสร้างวัดในสาขาไว้มากมาย จนในปัจจุบันในประเทศไทยมีประมาณ สามพัน กว่าแห่ง และในต่างประเทศอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ เนื่องในวาระอันเป็นมงคลครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาล หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต องค์การยูเนสโกประกาศยกย่อง หลวงปู่มั่นเป็นบุคคลสำคัญของโลก
หลวงปู่มันท่านรู้หลักของนักปราชญ์ ชาญฉลาดในหลักธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสไว้ใจสังวร เอื้ออาทรออกสอนสั่งอย่างตั้งใจ ท่านเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวพุทธ สู่พิสุทธสันดานอันผ่องใส มาวันนี้โลกยกย่องเราของไทย น้อมดวงใจรำลึกนึกถึงคุณ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ เปรียบเสมือนเห็นเงาตัวเองเมื่อตอนเด็กๆโอ้โหเก่งมากเลยนะครับ
คุณแซ คุณแซกี้
นี่ตัวแค่นี้ยังขนาดนี้โตขึ้นจะขนาดไหน
ไม่ต้องต้องขอชื่นชมนะคะ
ชื่นชมคุณครูผู้ฝึกสอนด้วยเป็นอย่างยิ่ง
ไม่จริงๆ ในฐานะที่ก็เป็นผู้ประกาศเหมือนกันแต่ว่าคือพอได้ฟังอักขระวิธีของน้องๆ
ครับ
ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมนะท่านพระอาจารย์ได้ชื่นชม
ครับผม
ว่าบรรยายได้ดีอักขระวิธีควบกล้ำคือชัดเจนมากนะคะ การออกเสียงคือคมมากคือฟังรู้เรื่องสรุปใจความคือแบบ ไม่เชื่อว่าเด็กตัวเล็กแค่นี้ต้องพูดคำว่าเล็กนะคือเล็กมาก
ครับผม
น้องตัวเล็กมากแค่นี้นะคะแต่
เขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูครับ
พลังเสียงและทุกอย่างสะกดคนฟังได้อย่างดีเลยจริงๆนะคะ
คือในรูปแบบของ range ของเสียงน้องในช่วงวัยเท่านี้ครับคือยังสามารถเป็นพลังที่ส่งส่งออกมาได้มากเป็นอย่างยิ่งนะครับ
อืม ใช่เก่งมาก
เชื่อเหลือเกินว่า
ใช่
โตขึ้นน้องสามารถพัฒนาเป็นยอดนักพูดในอนาคตที่ดีได้แน่นอนครับ
อ่าสู้ๆนะคะ พี่เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้ครับ
นี่ <laughs> เก่งมาก เก่งทุกคนนะ เก่งจริงๆ
เก่งมากคุณมีน
นะคะเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะคะค่ะต่อไปอีกโรงเรียนค่ะ
ต่อไปครับ next one ครับผม
เดี่ยวเลยนะคะ
มาเดี่ยวเลย
เป็นเดี่ยวไมโครโฟนแล้วตอนนี้ <laughs> ใช่
เป็นรุ่นพี่โตขึ้นมาอีกหน่อย
นะคะ ก็จะได้มาชมแต่แล้วต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนที่เดินทางมาไกล
ครับผมมาจากไหนครับ
นครพนม
จังหวัดนครพนมนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ มาจากโรงเรียนบ้านดอนแดงเจริญนครพนมนะคะ ซึ่งผู้ที่จะบรรยายหรือว่านักบรรยายของเราค่ะ เป็นน้องจากนะโรงเรียนแห่งนี้นะคะ โดยได้แก่เด็กหญิงทิตาสาแดงนะคะ ซึ่งครูผู้ฝึกสอนนะคะ ก็มีสามท่านด้วยกันนะคะได้แก่ท่านดรอนุสรณ์แสนเคนค่ะ
ครับผม
ท่านอาจารย์ทรงศักดิ์ชัยสุวรรณ ท่านอาจารย์ธนาการแสนเคนนะคะ ฝึกสอนนะคะให้กับน้องด้วย และเอาเป็นว่าช่วงนี้ทุกอย่างพร้อมกันหมดแล้ว ทุกท่านค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักบรรยายโรงเรียนที่สามของเราด้วยนะคะ เชิญค่ะ
นมัสการพระคุณเจ้า and good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Tita Sadeng. You can call me Wunsen. I am a student from บ้านดอนแดงเจริญทอง School, นครพนม Primary Educational Service Area Office one, which is directed by P H D Mister Anusorn Sanken. I am very pleased to have the chance to talk about Venerable พระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถระ Biography and his ปฏิปทา or part of practice.
In summary, Venerable พระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถระ was born into a traditional Buddhist family on Thursday, the twentieth of January in the Buddhist year of twenty-four thirty in the village of Kambong, Sub-District Songyang, District Khong Jiam, now known as ศรีเมืองใหม่ Province of Ubon Ratchathani, near the Mekong River, northeast of Thailand. His father was Mister Khamduang Kaenkaew and his mother was Missus Jan Kaenkaew. Both of his parents were farmers. When he was fifteen years old, he entered the monkhood and became a novice monk in his village of Kambong. When he has been ordained for two years, his father had requested he leave the monkhood in order to help his family earn its livelihood, but his mind kept returning to the shelter of his ordained robes all the time. After that, the honorable monk หลวงปู่เสากันตสีโล made a pilgrimage to the village of Kambong. พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต at that time was twenty-three years old. He entered the monkhood as a monk at the Wat Liap in Ubon Ratchathani on the twelfth of June in the Buddhist year of twenty-four thirty-six. พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต took a pilgrimage with หลวงปู่เสา along the Mekong River in both Thailand and Laos. He also took the Buddhist Lent at Phra That Phanom. In the Buddhist year of twenty-four fifty-seven, พระอาจารย์มั่น went to Bangkok to study the Dhamma and to be trained in Vipassana meditation by พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันสิริจันโท at วัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร In the following year, พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต returned to Ubon Ratchathani and resided at the Wat Burapha for Buddhist Lent. After the Lent, he took a pilgrimage to follow หลวงปู่เสา and stay with him in various places in the provinces of เลย อุดรธานี หนองคาย สกลนคร นครพนม and Ubon Ratchathani. In his old age, he spent Lent at วัดป่าบ้าน วัดป่าภูริทัตถิราวาส nowadays in the village of หนองผือนาใน District of พันนานิคม สกลนคร Province. He dedicated himself in teaching Dhamma to his followers until the final moment.
พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต lived strictly according to Buddhist teaching and adhered to precept with ethical behavior, thus receiving praise for many believers. His virtue has contributed to all institutions, including religion, nation, and king. พระอาจารย์มั่น took leave taking of his body on the eleventh of November in the Buddhist year of twenty-four ninety-two at the age of seventy-nine and fifty-six Lent at วัดป่าสุทธาวาส สกลนคร Province. On the twenty-fifth of November in the Buddhist year of twenty-five sixty-two, the late พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต was inducted into UNESCO's calendar of eminent personalities for his goodness and behavior as an example to Buddhists all over the world, resulting in people being able to coexist happily and have peace. Thank you.
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ โอ้โห Thank you so much นะครับ อีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะครับ เรียกได้ว่าจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงครับ ในการสร้างอีกหนึ่งบทบาทใหม่ในการบรรยายธรรมเพื่อ
หก
คือสมัยก่อนถ้าพูดถึงการบรรยายธรรมเนี่ยน้องๆหลายคนอาจจะไม่เข้าใจและไม่เก็ตตอนนี้เด็กสมัยนี้ครับ
ค่ะ คุณแก๊ปคุณแจ๊ค พูดจริงๆนะคะ
ครับ
เอาเลยภาษาบ้านๆการบรรยายธรรมเราจะนึกว่าเป็นภาพของการฟังเทศน์ฟังธรรมจริงจังในวัดในวา
อ่าครับ
แบบนั้นไปเลยนะ บางคนอะ
บางคนจะมองไปถึงกลุ่ม target จะเป็นผู้สูงอายุอ่าทุกวันนี้ครับอย่างที่บอกว่าการบรรยายธรรมมีหลากหลายรูปแบบ
ใช่ ค่ะ
ฉะนั้นแล้วครับ อย่างที่บอกว่าปราชญ์เมืองอุบลของเราเนี่ยมีวิธีการคิดกลยุทธ์หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการปรับรูปแบบการบรรยายธรรมให้สอดคล้องไม่ว่าจะเป็นการเป็นทำนองสรพัญญะเอ่ยไม่ว่าจะเป็นการปรับในรูปแบบใส่ท่วงจังหวะทำนองดนตรีเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยสามารถเข้ากับได้ทุกงานทุกรูปแบบด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ คือนักบรรยายค่ะ เด็กหญิงทิตาสาแดงนะคะ จากโรงเรียนบ้านดอนแดงเจริญนครพนมนะคะ ก็เมื่อสักครู่นี้นะคะได้รับนะคะการฝึกสอนจากนะคะทั้งอาจารย์ทรงศักดิ์ชัยสุวรรณอาจารย์ธนาการแสนเคนนะคะ และท่านผู้อำนวยการค่ะ ท่านดรอนุสรณ์แสนเคนนั่นเองนะคะ ก็มาไกลเลยอ่ะจากจังหวัดนครพนม แต่ก็มาด้วยใจนะคะ ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในครั้งนี้ แถมส่งนักบรรยาย
ครับผม
ที่บรรยายด้วยคุณภาพ
อืม
ในภาคภาษาอังกฤษในรูปแบบของการบรรยายที่สากลขึ้นนะคะ ให้ทุกท่านได้รับฟังกันด้วยนะคะ ในอนาคตน้องอาจจะเป็น speaker เก่งๆก็ได้นะ
ถูกต้องครับ
ยังไงก็สามารถติดตามกันได้นะคะ เอาละค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะ นั่นก็คือการขับร้องบทเพลงค่ะ ประวัติหลวงปู่มั่นที่เราได้แจ้งไปแล้วว่านี่ถูกเรียบ